เช้าตรู่วันหนึ่ง หมอกบางคลุมป่าดิบด้านหลังหมู่บ้าน เสียงนกป่าดังสลับกับเสียงใบไม้เปียกน้ำค้าง ลุงไพรสะพายตะกร้าหวายเดินช้าๆตามทาง ไม้เท้าในมือเคาะดินเป็นจังหวะคุ้นเคย เขาเข้าป่านี้มาทั้งชีวิต รู้ว่าจุดไหนมีเห็ด รู้ว่าจุดไหนไม่ควรยืนฟังเสียงนาน เช้านี้ดูเหมือนเช้าทั่วไป แต่เงียบเกินไปนิดหนึ่ง ขณะกำลังโน้มตัวเก็บเห็ดโคน เสียงหนึ่งดังขึ้นจากพงหญ้าลึก ไม่ใช่เสียงนก ไม่ใช่เสียงหมูป่า เป็นเสียงแหลม สั้น และขาดห้วง เหมือนสัตว์ที่ยังไม่รู้จักเสียงของตัวเองดี ลุงไพรหยุดทันที มือที่จับเห็ดแข็งค้าง เขาไม่เดินเข้าไป แค่ยืนฟัง เสียงนั้นร้องอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม ลุงไพรแหวกกิ่งไม้เข้าไปอย่างระวัง พื้นดินยุบต่ำลงเป็นหลุมพรางเก่า ไม้แหลมผุพังตามกาลเวลา ในหลุมนั้นมีลูกเสือโคร่งตัวเล็ก ขนเปียกโคลน ขาหลังบาดเจ็บ ดวงตากลมโตจ้องขึ้นมา มันไม่ขู่ ไม่หนี แค่หายใจแรงและสั่น ลุงไพรยืนอยู่นาน นานจนเหงื่อไหลตามตัว เขารู้ดี เสือคืออะไร โตขึ้นมาจะเป็นยังไง และป่าจะไม่ยกโทษให้คนโง่ แต่ลูกเสือตัวนั้นยังเล็กเกินจะเป็นเสือ มันเป็นแค่ชีวิตหนึ่งที่กำลังเจ็บ ลุงไพรกำหมวกแน่น ถอนหายใจยาว แล้วก้าวลงไปในหลุม ลูกเสือเบากว่าที่คิด แต่การแบกมันหนักกว่าการแบกฟืนหลายเท่า ลุงไพรห่อมันด้วยผ้าขาด ทุกก้าวที่เดินออกจากป่า เสียงหายใจของลูกเสือแนบอยู่กับหัวใจเขา ป่าเงียบ ไม่มีเสียงแม่เสือ ไม่มีสัญญาณเตือน มีแต่ชายแก่คนหนึ่ง กับการตัดสินใจที่ไม่อาจย้อนกลับ ลุงไพรใช้เวลานานกว่าจะพาลูกเสือออกจากป่า ทุกก้าวต้องระวัง ทั้งหนาม ทั้งเสียงสัตว์ ลูกเสือไม่ร้องแล้ว แต่ลมหายใจยังสั่น กระท่อมไม้เก่าหลังเล็กซ่อนอยู่หลังแนวไผ่ ลุงไพรเปิดประตูช้าๆ กลิ่นไม้ กลิ่นดิน กลิ่นควันไฟเก่าคละคลุ้ง เขาวางลูกเสือลงบนฟางแห้ง มือสั่นเล็กน้อย นี่ไม่ใช่สัตว์บ้าน และเขารู้ดีตั้งแต่แรก ลุงไพรต้มข้าวกับน้ำจนข้น เทใส่ชามไม้เก่า เป่าจนไอร้อนจาง ลูกเสือดมกลิ่นก่อน ลิ้นตัดของเหลวสีขุ่น จากนั้นก็กินเร็วเกินคาด เสียงซดเบาๆในกระท่อมเงียบ ลุงไพรนั่งนิ่ง รู้สึกเหมือนกำลังทำสิ่งที่ไม่ควร แต่หยุดไม่ได้ หลังอิ่ม ลูกเสือไม่ร้องอีกเลย มันนอนนิ่ง แต่ดวงตาไม่ปิด จ้องลุงไพรตรงๆ ไม่หลบ ไม่กระพริบ ลุงไพรหลบสายตา รู้สึกเหมือนถูกมองทะลุ ไม่ใช่สายตาของสัตว์บาดเจ็บ แต่เป็นสายตาของบางสิ่งที่กำลังจดจำ หลายวันผ่านไป ลูกเสือเริ่มลุกยืน ขาโซเซ มันเดินวนในกระท่อม ดมทุกมุม ข่วนเสาไม้เบาๆ ลุงไพรเฝ้ามองลูกเสืออยู่ทุกก้าว วันหนึ่ง ลุงไพรเห็นเลือดเล็กน้อยบนชามไม้ ไม่ใช่เลือดของลูกเสือ ฟันขาวเล็กๆโผล่จากเหงือก คมเกินกว่าสิ่งที่เขาอยากเห็น ลูกเสือกัดไม้ เสียงกรอบดังเบาๆ ลุงไพรหลับตา รู้สึกได้ชัดเจนว่า สิ่งที่เขาเก็บมาไม่อาจอยู่ในสภาพเดิมได้อีกแล้ว เช้าตรู่ ลุงไพรได้ยินเสียงไก่ร้องแหลมผิดปกติจากหลังกระท่อม เสียงสั้นและขาดหายไปทันที เขารีบเดินอ้อมไปดู ไก่ตัวหนึ่งนอนแน่นนิ่ง เลือดซึมตรงลำคอ ลูกเสือยืนอยู่ใกล้ๆ ปากเปื้อนสีแดง มันไม่ได้เล่น ไม่ได้ตกใจ มันแค่ทำ ลุงไพรยืนแข็ง นี่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่เผลอทำร้าย แต่มันคือการล่าครั้งแรก เขาไม่ดุ ไม่ตี แค่ก้มเก็บซากไก่ด้วยมือสั่นเล็กน้อย ช่วงสายเพื่อนบ้านเดินมาถาม ไก่หายไปตัวหนึ่ง ลุงไพรตอบเรียบๆว่า คงโดนงูหรือหมา เขาไม่กล้าสบตาใครนาน เสียงหัวใจเต้นดังในอก ไม่ใช่เพราะกลัวถูกจับได้ แต่เพราะเขาเพิ่งโกหกเพื่อปกป้องสัตว์ป่าเป็นครั้งแรกในชีวิต กลางคืนฝนตกหนัก ฟ้าผ่าหลายครั้ง ลุงไพรนั่งอยู่ในกระท่อม ได้ยินเสียงคำรามต่ำมากับเสียงฝน ไม่ใช่เสียงลูกเสือ แต่เป็นเสียงจากป่าลึก ลูกเสือชะงัก หูตั้ง ขนลุก มันรู้ก่อนที่ลุงไพรจะรู้อีกด้วย เช้าวันถัดมา ลุงไพรผูกเชือกเส้นหนาเข้ากับเสาไม้ มือเขาสั่น ไม่ใช่เพราะกลัวลูกเสือ แต่เพราะรู้ว่ากำลังข้ามเส้นบางอย่าง ลูกเสือไม่ขัดขืน มันแค่จ้อง สายตาไม่ใช่สายตาสัตว์เลี้ยงอีกต่อไป ค่ำวันนั้น ลุงไพรจุดกองไฟหน้าเพิง หวังให้มันถอย แต่ลูกเสือกลับก้าวเข้าใกล้ แสงไฟสะท้อนในดวงตา ไม่ใช่ความกลัว แต่คือความตื่นตัว ลุงไพรเริ่มเข้าใจแล้วว่า ไฟไม่ใช่สิ่งที่หยุดนักล่าได้เสมอไป ยามเย็นในกระท่อมเงียบกว่าทุกวัน ลุงไพรนั่งมองลูกเสือที่นอนเหยียดยาวอยู่มุมกระท่อม ขนาดตัวมันใหญ่เกินกว่าที่ควรจะเป็น ลมหายใจหนัก แน่น และสม่ำเสมอ ลุงยื่นมือออกไปลูบหัวมันเหมือนเคย ลูกเสือไม่ขยับ แต่หางสะบัดเบาๆช้าๆ หัวใจลุงเต้นแรง เขารู้สึกได้ชัดว่า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความรักอีกต่อไป มันมีความกลัวปนอยู่ แต่เขายังดึงมือกลับไม่ได้ เช้าวันถัดมา ลุงไพรตื่นขึ้นพร้อมเสียงไม้แหลมๆขูดกันเบาๆ เขาหันไปมอง เสาไม้ต้นหนึ่งในกระท่อม มีรอยเล็บใหม่สด และลึกจนเห็นเนื้อไม้ด้านใน ลูกเสือยืนอยู่ใกล้ๆ จ้องรอยนั้น เหมือนมันกำลังทดสอบอะไรบางอย่าง ลุงไพรไม่พูด แต่ในใจเขารู้ดีว่า กระท่อมหลังนี้ไม่ใช่ที่ของสัตว์แบบนี้อีกต่อไป
ไม่ถึงสัปดาห์ ลูกเสือโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไหล่สูงขึ้น กล้ามเนื้อแน่นขึ้น การเคลื่อนไหวเงียบและแม่นยำ ลุงไพรวางอาหารลง ต้องถอยหลังมากกว่าทุกครั้ง ระยะห่างระหว่างเขากับมันยาวขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขานั่งมอง เหมือนกำลังมองสิ่งมีชีวิตที่กำลังเปลี่ยนสถานะ จากสิ่งที่ต้องพึ่งพา เป็นสิ่งที่พร้อมจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง วันนี้ลุงไพรไม่ได้ต้มเนื้อ เขาวางเนื้อสดลงไปตรงๆ ลูกเสือไม่รอ มันฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นๆ ฟันขาวเปื้อนเลือด เสียงฉีกเนื้อดังชัด ลุงไพรเบือนหน้า กลิ่นคาวตีขึ้นจมูก ภาพตรงหน้าทำให้เขาเข้าใจชัดเจนว่า สิ่งที่เขาเลี้ยงไว้ ไม่ใช่สัตว์ที่ควรอยู่ใกล้มนุษย์อีกแล้ว เสียงหมาเห่าที่เคยดังจากปลายป่า เงียบหายไป ชาวบ้านเริ่มถามกัน แต่ไม่มีใครขึ้นมาลึกขนาดนี้ ลุงไพรยืนอยู่หน้ากระท่อม มองลูกเสือที่นั่งนิ่ง ดวงตาของมันมองกลับมาอย่างสงบเกินไป ไม่มีเลือด ไม่มีเสียง แต่ลุงไพรรู้สึกได้ทันทีว่า บางอย่างได้เกิดขึ้นแล้ว เช้าวันหนึ่ง ลุงไพรตื่นขึ้นมาพร้อมกลิ่นคาว ไม่ใช่กลิ่นเนื้อที่ตากไว้ แต่เป็นกลิ่นเลือดสดๆ หนัก เหมือนเพิ่งเกิดขึ้น พื้นกระท่อมมีรอยลาก เศษขนติดอยู่ตามเสาไม้ ลูกเสือนั่งอยู่มุมเดิม เลียปากช้าๆ ดวงตามันนิ่ง ไม่กระวนกระวาย ลุงไพรยืนอยู่ตรงกลางกระท่อม รู้ทันทีว่าสิ่งที่หายไปเมื่อคืน ไม่ใช่สัตว์ป่า หลายวันต่อมา ลุงไพรเริ่มมีไข้ มือสั่น หายใจสั้น แต่ทุกเช้าเขายังหั่นเนื้อ วางชามไม้เหมือนเดิม ลูกเสือกินเร็วขึ้น เสียงฉีกเนื้อดังชัด ไม่มีการมองหน้าลุงเหมือนก่อน ลุงนั่งพิงผนัง เหงื่อไหล รู้ดีว่าเขาไม่ได้เลี้ยงลูกเสืออีกต่อไป เขากำลังป้อนนักล่า วันนั้นลุงไพรเอื้อมมือไปใกล้เกินไป เพียงแค่จะดันชามไม้ เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้น ไม่ดังแต่สั่นสะเทือน ลูกเสือแยกเขี้ยว ดวงตามันวาวแข็ง ไม่มีความคุ้นเคยหลงเหลือ ลุงไพรชะงัก มือค้างกลางอากาศ และเข้าใจทันทีว่า เส้นแบ่งได้ถูกข้ามไปแล้ว คืนนั้น ลุงไพรไม่หลับ ฝนตกเบาๆ เสียงป่าขยับตลอดเวลา เขามองลูกเสือที่นอนนิ่ง ลมหายใจหนัก กล้ามเนื้อขยับต้อยลายขน ลุงไพรพึมพำเบาๆ พอกันที คำพูดนั้นไม่ใช่คำตัดใจ แต่เป็นคำยอมรับความจริง รุ่งเช้า ลุงไพรผูกเชือก ไม่แน่น ไม่หลวม เหมือนคนไม่กล้าตัดสินใจ เขาเดินนำป่าลึกขึ้นเรื่อยๆ แสงหาย เสียงนกหาย ลูกเสือเดินตามไม่ต่อต้าน แต่ทุกก้าวของมันหนักแน่นกว่าที่ลุงจำได้ ลุงไพรไม่หันกลับไปมอง เพราะกลัวว่าถ้าหันไป เขาอาจจะไม่เดินต่อ ลุงไพรหยุดเดินเมื่อรู้สึกว่าแรงดึงจากเชือกหายไป เขาหันกลับมา ลูกเสือยืนนิ่ง ไม่ก้าว ไม่ถอย ป่าตรงนี้เงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง ลุงไพรเรียกเบาๆ ใช้เสียงแบบเดียวกับที่เคยใช้ตอนมันยังเล็ก ลูกเสือไม่สนอง ดวงตาของมันไม่ใช่สายตาของสัตว์ที่รอคำสั่ง แต่เป็นสายตาของสัตว์ที่เลือกพื้นที่แล้ว ฝนเทลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ใบไม้สั่น ลุงไพรหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ มือยังจับเชือก แต่แรงกระตุกจากปลายเชือกไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่แรงดิ้น แต่เป็นแรงดึงไปข้างหน้า ลูกเสือก้มต่ำ จมูกแนบพื้น สูดกลิ่นป่าเหมือนจำบางอย่างได้ เสียงคำรามต่ำดังมาจากความมืด ไม่ใกล้แต่ชัด ลุงไพรตัวแข็ง มือเย็นเฉียบ ลูกเสือเงยหน้า หูต่าง ลำคอพอง นี่ไม่ใช่เสียงที่มันกลัว แต่นี่คือเสียงที่มันเข้าใจ เสียงคำรามของลูกเสือดังขึ้น สั้นแต่ชัด ลุงไพรไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาก่อน ไม่ใช่เสียงร้อง ไม่ใช่เสียงขู่ มันคือเสียงตอบรับ เชือกในมือเขาสั่น ไม่ใช่แรงดึง แต่เพราะมือเขาเอง ลุงไพรหลับตา สูดลมหายใจลึกครั้งสุดท้าย เขารู้แล้วว่าไม่มีอาหาร ไม่มีความลับ ไม่มีมือมนุษย์ใดจะรั้งสิ่งนี้ไว้ มือเขาคลาย เชือกหลุดจากฝ่ามือเปียกฝน ลูกเสือไม่หันกลับมา แม้แต่วินาทีเดียว เชือกหลุดจากมือของลุงไพร ไม่ใช่แรงดึง แต่เพราะเขายอมปล่อย ลูกเสือไม่หันกลับมามอง มันพุ่งตัวเข้าพงหญ้าสูง ร่างสีโอเรนลายดำหายไปในความมืดภายในพริบตาเดียว ความเงียบเข้ามาแทนที่ เงียบจนลุงไพรได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ลุงไพรไม่เห็นอะไรอีกแล้ว แต่เขาได้ยินเสียงพุ่มไม้แตก เสียงสัตว์ร้องสั้นๆ แล้วก็เงียบ มันคือเสียงของการล่า ลุงไพรทรุดตัวลงกับพื้นโคลน มือสั่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ฝนเริ่มซา กลิ่นคาวลอยมาตามลม ลุงไพรลุกขึ้นช้าๆ เดินตามเสียงไปไม่กี่ก้าวก็หยุด ใบไม้ใหญ่ใบหนึ่ง มีเลือดหยดลงมาเป็นสาย แดงสด อุ่น เขาไม่กล้ามองต่อ และไม่จำเป็นต้องเห็น เพราะเขารู้แล้วว่าลูกเสือเลือกทางของมันแล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากพงไม้ ลูกเสือโผล่ออกมา มันหยุด ยืนมองลุงไพร สายตานั้นไม่ใช่สายตาที่เคยจ้องขอความช่วยเหลือ ไม่ใช่สายตาของสัตว์บาดเจ็บ แต่เป็นสายตาของนักล่า ลุงไพรถอยหลังหนึ่งก้าว ไม่ร้อง ไม่เรียกชื่อมัน ทั้งสองสบตากันเพียงครู่เดียว ก่อนที่เสือจะหันหลังให้ เสือหายลับในไปในป่า ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอย ทันทีเช้าวันใหม่มาถึง ลุงไพรยืนอยู่ลำพัง มองรอยเท้าเสือที่มุ่งลึกเข้าไปในป่าใหญ่ ไม่มีรอยหันกลับ ลุงไพรนั่งลง วางตะกร้าเปล่าข้างตัว แล้วหลับตา เขาไม่ได้เสียลูก และไม่ได้ปล่อยมัน เขาแค่ยอมรับว่าบางชีวิต ไม่เคยถูกสร้างมาเพื่ออยู่กับมนุษย์